สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ฝนตกปล่อยๆนะคะ อุ้ยนั่นมัน นั่นมันนกหรือว่า มันไก่วะหน้าตัวใหญ่จังเลย อากาศจะครึ้มๆนะคะ ฝนตก อุ๊ย นู่นดูนะคะ จะตกหรือเปล่าเอ่ย ข้าวสวยไหม ข้าวสวยไหม ข้าวสวยจังเลย ข้าวได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ หนึ่งเดือน สวยมาก หญ้าก็มีอยู่ โหเกิ้ล เอาฝนมาลูกเกิ้ล อุ้ยฝนมาปูต้องแอบกระต๊อบกัน ฝนตกลูก แอบกระต๊อบก่อน กระต๊อบคุมฝนได้เปล่าเนาะ ฮะ ฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะ เกินไม่ต้องไปลูกฝนมันตก ฝนตกลูก ทั้งข้าวสวยทั้ง หญ้าสวยเลยนะเนี่ย มาฝนตกเลย เกินไปตากฝนทำไมลูก ฮะ แล้วก็เดี๋ยวแม่หาเก้าอี้นั่งก่อน อึ๊บ อุ้ยมันเขียวชะอุ่มดีจริงๆเลย มาเข้าร่มลูก ฝน เรานั่งก่อน ให้ฝนหายแล้วค่อยกลับ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะห้าโมงกว่าๆนะคะ ห้าโมงเย็น ฝนตก ฝนจะเลิกตกเมื่อไหร่อะเนี่ย เลิกเกินเอ้ย ฝนตกดินลิน ชอบจังเลย ทำไมมันเขียวอย่างนี้ ดูมุมเดียวไปก่อนนะคะ ฝนตกจ้ะ ฝนตกละอองฝนแบบปล่อยๆ ไม่ได้ตกเม็ดใหญ่นะคะ นกนางแอ่นบินกัน นกนางแอ่นนี้ไม่กลับบ้านกลับช่องนะเย็นแล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ปุ๊กนั่งอยู่ที่กระต๊อบนะคะ เอาโต๊ะมานั่งที่กระต๊อบ มุมเดิมๆ พอไปเดินไม่ได้ ฝนตกนะคะ Google Google ทางนั้นวิวสวยไหม ฮะ ทางนั้นวิวสวยป่ะลูก เราเห็น มัน <coughs> มันจะเห็นไอ้นี่ไหม เฮ้ย แดดออกด้วยอะฝนตก แดดออก นี่สายฝนทั้งนั้นเลยนะคะ นกกระจอกเขาลัง ฝนตก แดดออก สวยมาก อุ๊ย เมื่อกี้โดน เฮ้ย ทำไมปุ๊บ นี่ ละอองฝนไม่เห็นมันฝนมันเม็ดเล็ก Google Google ไปตากฝนทำไมล่ะลูก หืม เอาร่มไหม เอาร่มกลางเปล่า เกิลเอ้ย Google ครับ Google ครับ ฝนจะหยุดแล้วครับ ลม ลมพัดทางไหนครับ กลับบ้านยังอ่ะหนู เดี๋ยวมันจะมืดหนู หนูต้องกลับทางป่านะ เม็ดใหญ่มาอีกแล้ว หืม ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้าลัง กระต๊อบพังๆ นี่ Google หุยลมแรงอะ ลมแรงแล้ว ลมแรงแล้ว Google จะไปตากฝนทำไม นี่ลมแรงแล้ว โอ้โห ดม ดมกลิ่นไอฝน กลิ่นไอดิน ซื่นใจ กลับบ้านไปเลยลูก กลับบ้านไปเลย เนาะ ไปกลับบ้าน ฝนหยุดตกแล้วไป เร็ว ไปฝนหยุดตกแล้วเร็ว ไปกลับบ้าน โอ้ ข้าวหนึ่งเดือนสวยมาก Google เขาเก่ง ไปลูกไปกลับบ้าน ฝนตกจ้าฝนตก ค่ะคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะคะฝนตกจ้า ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายจ้า